สวัสดีจ้าพี่จ๋ามาพบกันอีกหนึ่งรายการนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าขาสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูได้เลยนะคะ หรือว่า add ไลน์มาหาหนูได้เลยค่ะ พี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะมาจากพี่จ๋าเรามาดูที่องค์แรกจ้ะพี่จ๋าองค์แรกจะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ จะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาเป็นด้ามไม้นะคะ พี่นะคะ ปอกจะเป็นปอกไม้อย่างนี้นะคะ พี่นะคะ ตามสภาพนะคะ พี่ส่วนสภาพด้านในจะพี่จ๋านะคะ พี่ดูความเก่านะคะ พี่ขาอันนี้หนูได้มาสภาพนี้จ้ะเล่มนี้ 1,500 บาทจ้ะจะมีพศเขียนบอกไว้นะคะ พี่จะมองยากนิดนึงนะคะ พี่นะคะ จะมีพศบอกนะคะ พี่นะคะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เป็นขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะ มีพศบอกนะคะ พี่ขาเนี่ยค่ะ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ มีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ทั้งตรงปลายนะคะ พี่แล้วก็ต่อตรงปอกก็จะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมเช่นกันนะคะ พี่ขานะคะ ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะหนูขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เขาหรือว่าเขาเรียกว่ามีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะ รายการนี้ 1,500 บาทจ้าส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นงบน้ำอ้อยจ้ะพี่จ๋างบน้ำอ้อยนี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ จับขอบไม้เก่าๆค่ะพี่ขานะคะ จับขอบไม้เก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นผ้าง่างตาแดงจ้ะพี่จ๋ารายการนี้700 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ เป็นพระง่างตาแดงนะคะ พี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นควายธนูค่ะ พี่ขาขอตัวละ500 บาทนะคะ พี่นะคะ ตรงใต้ฐานจะมีตะกรุดอยู่1ดอกนะคะ พี่นะคะ ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่เหมามาได้นะคะ อันนี้คือตัวสีแดงจ้ะพี่500 บาทจ้ะจะปิดคู่จะปิดเดี่ยวก็ได้นะคะ พี่ส่วนนี้ตัวที่2จะเช่นกันจ้ะมีตะกรุดอยู่ใต้ฐานนะคะ พี่นะคะแล้วจะมีปลอกคอด้วยจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะจ๊ะจัดส่งด่วนทุกรายการนะคะ มีดจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่จ๋าพร้อมผ้ายันนะคะ พี่800 บาทจ้ะเป็นพร้อมผ้ายันหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ พี่นะคะพร้อมมีดจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ขา เขียนว่าวัดท่าซุงนะคะ พี่นะคะรายการนี้800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดคุ้มข้างค่ะพี่ขาเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงพ่อทองสุขค่ะพี่ขา600 บาทจ้ะนะคะ เหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ พี่พร้อมตะกรุดคู่อย่างนี้เลยนะคะ พี่ขาตามสภาพนะคะ รายการนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้าส่วนอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าตะกรุดหลวงเป็นพระนปกปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพระนปกปู่ทิมนะคะ พี่พร้อมตะกรุดหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้600 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ รายการนี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ตามสภาพนะคะ พี่600 บาทจ้าส่วนนี้จะเป็นคุ้มข้างหลวงพ่อทองสุขเช่นกันจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ ดอกนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะตะกรุดคุ้มข้างหลวงพ่อทองสุขจ้ะ อันนี้จ้ะอันนี้นะคะ พี่แป๊บนึงอ่านก่อนหลวงพ่ออะไร หลวงพ่อเงินจ้ะพี่อันนี้500 บาทพอจ้ะนะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะคะได้มาสภาพนี้นะจ๊ะรายการนี้ค่ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้าส่วนรายการนี้จะเป็นตะกรุดหนังค่ะพี่ตะกรุดหนังนี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าทำมาจากหนังอะไรนะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะจ๊ะ500 บาทจ้ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นเขาเรียกว่าพักกุงอดใช่ไหมคะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะนะคะ ตรงแผ่นจะมีตรงหน้าอกจะมีแผ่นทองนะคะพี่นะคะ เป็นสีเหลืองจ้ะพี่เป็นพระกุงอดนะคะพี่รายการนี้ค่ะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาคู่บาวังจ้ะพี่จ๋าจะเป็นตลับสีทองนะคะพี่ม้าเสพนางนะจ๊ะรายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่จ๋าสภาพด้านในก็อย่างที่เห็นจ้ะพี่อุ้ย สภาพด้านในอย่างที่เห็นนะคะพี่ขาเป็นม้าเสพนางคูบาวังนะจ๊ะพี่ม้าเสพนางคูบาวังนี้700 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดพี่อะไรขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ0840659180จ้ะพี่จ๋าเบอร์โทรเบอร์ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันจ้ะพี่นะคะ เป็นม้าเสพนางคูบาวังจ้ะพี่จ๋าจะเป็นสีผึ้งนะคะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะจิ้งจกจ้ะพี่ไม่ทราบครูบาค่ะพี่ไม่ทราบอาจารย์จ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะคะพี่500 บาทจ้ะใต้ฐานจะมีเหมือนมียันนะคะพี่ใต้ฐานเหมือนมียันนะคะเนี่ยค่ะเป็นจิ้งจกจ้ะพี่จ๋าเป็นจิ้งจกไม่ทราบที่นะจ๊ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะวานอนจ้ะพี่วานอนไม่ทราบว่าทำมาจากไม้อะไรจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานด้วยเหมือนเลข3ไหมคะพี่หนูอันนี้หนูก็ไม่มั่นใจนะคะพี่นะคะวานอนนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะนะคะเป็นวานอนนะคะขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะตะกรุดจ้ะพี่จ๋าพร้อมสายคาดเอวหลวงพ่อเงินจ้ะพี่800 บาทจ้ะนะคะ เป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวนะคะพี่ตรงตะกรุดจะมีรอยจานนะคะพี่เขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะคะคุณลุงเจ้าของก็บอกว่าเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่จะมีรอยจานนะคะพี่เส้นนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ เส้นนี้หนูขอไว้ที่800 บาทถามว่ายาวไหมยาวนะคะพี่ยาวนะคะพี่ขานะคะเป็นเชือกเก่าๆจ้ะพี่นะคะเป็นเชือกเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะหนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ตะกรุด3 ดอกนะคะพี่สายคาดเอวเก่าๆจ้ะพี่นะคะ800 บาทจ้ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้าจ๋า ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จะเป็นสมเด็จจะถักลวดด้านในอ่ะพี่700 บาทจ้ะนะคะ เป็นสมเด็จเก่าถักลวดด้านในนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญปูสุดวัดกาหลงจ้ะพี่700 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะคะ700 บาทจ้ะ ปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่รายการนี้นะคะมาในพร้อมกรอบนะคะพี่นะคะรายการนี้600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญชินาร่าจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะนะคะ พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะพี่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ค่ะขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้าหลวงพ่อทวดวัดพระโคหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่พูดผิดพูดถูกยังไงต้องขออภัยนะคะตรงนี้จะมีตะกรุดอยู่1ดอกนะคะพี่จะฝังตะกรุดอยู่1ดอกนะคะพี่ตามสภาพนะคะภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจากพี่จ๋านะคะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะรบกวนฝากคุณลูกค้าใหม่คุณลูกค้าก็กดติดตามให้ช่องการะเกตุพระเครื่องด้วยนะคะรายการนี้500 บาทจ้าส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้าด้านหลังจะเป็นสมเด็จ3องค์นะคะพี่500 บาทจ้ะนะคะ เป็นสมเด็จ3องค์เก่าๆสวยๆจ้ะพี่จ๋าเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นปิดตาค่ะพี่ค่ะอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นแร่บางไผ่หรือว่าอะไรนะคะพี่นะคะแต่เขาบอกว่าเป็นของแร่บางไผ่ค่ะพี่ค่ะแต่ไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นพระปิดตาเก่าๆสวยๆจ้ะอันที่เป็นหนุมานปู่ทิมเช่นกันจ้ะพี่จ๋ารายการนี้500 บาทจ้ะเห็นไหมนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหนุมานหลวงปู่ทิมนะคะตรงกลางจะมีจีวรอยู่1อันนะคะพี่500 บาทจ้ะ ปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้จ้ะพี่จ๋าเป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะคะขอโทษจ้ะเนื้อเมกพัสสีดำมีรอยจานจ้ะรายการนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่จ๋าปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบที่จ้ะรายการนี้ขอไว้ที่600 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะมีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะ ทางร้านจะส่งสินค้าให้ด่วนทุกรายการนะคะพี่ขาทุกองค์นะคะพี่นะคะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีค่ะเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่จ๋านะคะ เก่าๆสวยๆจ้านะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะ งบน้ำอ้อยจ้ะพี่จ๋าอันนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่อันนี้นะคะจับขอบค่ะพี่600 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทองสุขจ้ะองค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อทองสุขจ้ะปิดตาจ้ะปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงค่ะพี่เนื้อเมกสิทธิ์600 บาทจ้ะนะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้าอันหลวงพ่อจงจ้ะวัดหน้าต่างนอกจ้ะ องค์นี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะพี่วัดหน้าต่างนอกนะคะรายการนี้นะคะ600 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระพุทธไม่รู้ที่นะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะรายการนี้นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ท้าวเวสปูหมุนจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นปูเอี่ยมจ้ะพี่วัดสะพานสูงหรือเปล่าใช่ค่ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่ปูเอี่ยมวัดสะพานสูง500 บาทจ้ะส่วนองค์จะเป็นเหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าภาพไม่ชัดหรือว่าแม่ค้าไปเร็วยังไงนะคะคุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้าได้นะคะพี่ หรือว่า add ไลน์มาได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะพี่หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่นะคะอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะชื่อลายชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะพี่ขาเจอแม่ค้าและรบกวนกดสติกเกอร์ส่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะคะพี่องค์นี้500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ เหรียญพ่อแดงจ้ะพี่จ้ะองค์นี้ก็500บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50บาทจ้ะพี่นะคะพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่เป็นห่วงเชื่อมนะคะ500บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ หลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้าจ้ะพี่รายการนี้500บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50บาทจ้ะหลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้าจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อปล่อยวัดกำแพงจ้ะพี่500บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50บาทจ้ะพร้อมโอนส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะชินราชหลวงปู่เผือกจ้ะ500บาทจ้ะพี่นะคะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะชินราชหลวงปู่เผือกจ้ะ เจ้าสัวปู่บุญวัดกลางบางแก้วจ้ะพี่500บาทจ้ะไม่แน่ใจว่าเนื้อว่านหรืออะไรนะคะพี่นะคะ ตามสภาพจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ EP นี้มีแค่นี้นะคะสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่สามารถโทรหาหนูได้นะคะพี่หรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร0840659180จ้ะฝากคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่กดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ